ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ของ
แม่หยังนี่
เอฟ ซี ฝากตังมาให้ยาย
โอ้ เอฟ ซี ฝากตังมาให้ยาย
จากญี่ปุ่น เอฟ ซีญี่ปุ่น
อ๋อ เอฟซีจากญี่ปุ่น
จ้าฝากตังมาให้ยายนะ
เอออ้าวอันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอฟ
ค่ะค่ะ
ซี จากญี่ปุ่นค่ะ
ยายอ้วนหูว่าผู้ใดนี่
ฮะ
หูว่าผู้ใดนี่
เฮ้อไม่หูใด
โอ
ว่าผู้รู้ว่ะ
้ จักผู้แล้วแล้วบัด
เออจำไม่ได้ใด
เอาไม่เป็นไร
รูทีนแซดบายมั่งมี
โอ้ดูทิมเซตบอกเออ
จ้า
โอ้รูทีนแซดครับ
เอออันดูทิมเซตเนี่ยก็
ค่ะ
มาเป็นใจสะพานบุญเธอยายก็ยายก็ได้รับแล้วเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่
อ
ผม
ะ
ขอความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขกายพลาใจเด้อเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแทนเอฟ
จะไปหาเงินให้ได้เมื่อกำไปหาคำให้ได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับเพื่อจะได้เงินหมื่นนอนตู้ได้เงินแสนเดินฝ่ามือให้ได้แก้วมณีสด
ซีค่ะ ค่ะ ค่ะ
โทษหายาพานม่านหายามาเบดเด้อ
ค่ะ
นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านท่านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้ออย่าคิดต่อน้ำก็ให้น้ำไหลน่องคิดต่อทองก็ทองไหลยูคิดต่อเงินคำแก้วเขาลังไหลเข้ามาอยู่เข้ามาสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อ
ค่ะยาย ค่ะ ได้ค่ะ
พวกเงินหมื่นเขาอยู่ในบ้านพวกเงินล้านเขาอยู่กับตูมือมังซ้ายเขากำมามือมังขวาเขากำไว้เด้อ
ค่ะ
เพื่อเงินทองลังไหลเข้ามาเด้อสาธุคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเขาจะดีไม่แห้งอายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาคนเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะเก็บไว้นะคะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้ทำอะไรคะ
เก็บ อัดป่าน้อยนี่บอก
โอ
โอ้ยจักละเอ็ดโนโลใหญ่ว่า
้ค่ะ
ให้ผสมบ่เนี่ย
ละ เอ็ดป่าชมบอกอิโนโลว่ะ
อ๋อต้มป่านะเก็บตังค์ก่อนเก็บ
อืมเอ็ดส้มป่า
สมประจอม
ตังค์ก่อนนะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
เออรู้ที่เทศติดยายก็มีหุจักแล้วเนาะคำมีขอยเห็น
รูทีนแซดบายมั่งมีบ่ค่อยเห็นหน้าเพิ่นดอกครับ
เออไม่ค่อยเห็นนาเนาะเออ
ไม่ค่อยได้มาค่ะไม่ค่อยได้มา
อยู่ที่ใดอยู่ขอนแก่นบ่
หนูอยู่กรุงเทพ
โอ้อยู่กรุงเทพเนาะ
ค่ะ
โอ้ โทรมาเดี๋ยวนี้เนาะ
ค่ะ <laughs>
เพิ่นมาจ่าย
สุขภาพแข็งแรงนะคะยายมา
เพิ่น เพิ่นมาจ่ายค่าคอม
มามาจ่ายค่าคอมยูทูบเบอร์ค่ะเมื่อวาน
เออขาคอมยูทูบเบอร์เนาะ
แล้วก็มี เอฟ ซี เขาฝากมาหนูก็เลยเอามาให้
เออ เออขอบพระคุณขอบคุณเนาะ
ค่ะ
ก็แข็งแรงให้ยายขัดเอ็ดงานไม่ได้ก็ข้านอยู่ในมือเฮินดูซ่านะ
<laughs> อ๋อ
ลูกสาวก็มาเอ็ดบ้านเธอขนาดแผ่นแล้วก็
อืม
ขึ้นมาอยู่ดอกกระถมดิจนได้ทมมาได้เดินน้องแล้ว
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะได้ค่ะ
เออ มันเละตุ้มเปะที่ดินเขาคุดนั่นนะ
อ๋อ
อืม
เขาไม่ทันได้มันนี้ช้างเขาไม่มามันนี้
อืม งั้นเดี๋ยวไม่กวนยายแล้วเนาะค่ะเดี๋ยว
กวนเพิ่นอีกก็ได้จักแปดนาที
<laughs> ยังไม่ไปได้นี่ <laughs> เปิ้ล
เออ จะคุยก็ได้
เปิ้ลจะเอาคลิปยาย <laughs> เปิ้ลจะเอาคลิป
เหรอ บอกคนละเอาคลิปบอก
เปิ้ลจะเอาคลิปมีผลประโยชน์ล้วน
จังเม็ดผู้เลอะอันนี้นะ
ฮะ
จังเม็ดผู้เลอะอันนี้นะ
บู๊ยมาอยู่แล้วสิเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วก็ข้าไม่ได้คอยเห็นเนาะมีคอยเฮามา
ๆโอ้ยเขามา เขาไม่ค่อยมาแถวนี้หรอกเขาต้องไปแถว
เออเขาไม่คอยมา
สาวๆเยอะๆยาย
เออซื้อว่าได้รู้ว่า
บ่ค่อยหาผู้เฒ่าปานใดแม่ ฮะ
ซื้อสองนะว่าได้ใดวะ
ฮะ ชิดปากแปรไหมแม่
โอ้ชิดปักเป๋บอก
ครับผมนี่แหละผู้นี้แหละ
โอ้อันนี้เนาะเขาว่าชิดปักเป๋ชิดปักเป๋แหละอันดูดิเป็นดูดิว่ะ
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ที่ปากแปะ
เออ โอ้
หน้าแย่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออนั่นนี้เนาะ
ค่ะ
เอามาใส่น่ะป่า
ป่านั่นบอกโอ้เอาไปเชื่ออยู่ห่างหน้าทั้งนั้นลูกเคย
ไปไปซอนเองนี่นะ
บ่แล้วลูกเคยก็เอามาเขาเชื่อแยงเอา
โอ้ โอ้
เออ ไปเมื่อเช้านี้พันไม่ได้มื้อนี้เขาได้
ใส่ อ๋อ
ยายแล้วว่าล่ะเฮ็ดปลาชมลงเบิ่ง
สมปลาจ้อมแล้วสมปลาน้อยแล้วแม่
อืมส้มปลาจม
ส้มประจม
เออ
มันเลยได้กินน้ำเนาะ
ใส่บะเขือคืนได้หลายบ่นี่
เออขึ้นไม่ได้ได้
อ้าวเป็นหยัง
โอ้ยมันไม่ได้ ได้โทเฮินค่ะของยายเขาปุว่าจักคือหวานจักคือขึ้นละไม่ได้พอมือชุก
<laughs>
เออเขาปิดอยู่เลย
แต่ละมื้อก็เห็นนั่งอยู่นี่ซุมื้ออยู่ผมขี่รถผ่านก็ได้
เออนางอยู่ในชั่วมือเขาแล้วคำ เฮินกะมันอยู่ไม่ได้มันอันน่ะมันที่ดินมันผลิตเขาเอ็ดไม่ทันเหลวเนาะเอ็ดยามฝนเหรอเนาะ
อ๋อครับผม
ฝนตกกระกระโดหนะเลี้ยงหลานอัน เอามาจากกรุงเทพละอันนั้นก็ดี
อ๋อ เลี้ยงเลี้ยงหลานน้อยอืม
เออ
ลูกผู้ใดล่ะฮะ
ลูกอันแม่มันพ่อแม่เขาอยู่จากกรุงเทพ
โอ้ครับ
อ้าเอาน้ำไปหดถนนละเนาะ
<laughs> เด็กแล้ว
อ้าวบัดนี้บัดนี้เพิ่นสิไปส่งเพิ่นก่อนนะเพิ่นตกเครื่อง
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนู้ไปขึ้น
โอ
มันเพิ่นไปนั่ง
เครื่องก่อนค่ะ
จ้า
เครื่องบิน
ค่ะ
จะทูเขาอยู่ดี
อยู่ขอนแก่นครับผม
ขออนุญาตจ้ะค่ะ
ไม่แห้งเด้อเดินทางปลอดภัยเด้
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ ตลอดปลอดภัย
อ่า
ครับผม
อุ๊ยหัวชน